สวัสดีค่ะพบกับช่อง Naya Lily วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงใหม่ของ 4EVE ซึ่งมีเพลงว่า Salsa No Drama นะคะ Salsa เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นซอสสไตล์อเมริกัน หรือว่าความหมายอีกที่หนึ่งก็คือเต้น หรือว่าดนตรีอะไรสักอย่างนะคะ คือก็ประมาณนั้นก็เรามาดูเลย เห็นบอกว่าเป็นอะไรแนวใหม่ๆสำหรับวงการ T-pop หรือว่าวงการ girl group มาเริ่มดูเลย เอ้ย พี่ไม้
อย่าปล่อยตัวดิ่งไปกับดราม่า Don't go too deep it's a drama จริงจังเกินไปจริงใจก็เจ็บ Move your hips let's live Don't trip สาย toxic กว่าก็ go Stay close ใจเย็น you blow นานก็แล้ว
เออ อะไรใหม่ๆจริง
เราจะ
วันนี้เราเอา
อย่า
ของมากินด้วย
ทำมา เต้นตามโซซาให้บีทมันบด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 บังน้ำตา อย่าไปแค่ใครจะว่าไอ้ว่าเยียวยาซ้ายขวายกหัวและหมุนตัว
สวยมากเทน่า คนนี้เขา เลิศตลอดเลยเนาะ อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าสไตล์การเต้นอะไรวะแต่ว่ามีความแบบลาตินนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสไตล์อะไร แต่ต้น ท่อนฮุกคือเลิศอยู่นะ
ไม่ใช่ของใครใครไม่ใช่ไม่ต้องรอคำตอบจากใคร
เอ้ ยกล้วย
ขึ้นมาหัวใจและเดินเข้าไปพร้อมแสงไฟไม่ที่นี้มีแต่เราแต่มันจะเก็บเอาไว้ในเงาเมื่อดนตรีมัน
มี mother คุณแม่ของเรา
เรายิ่งก็ลุกขึ้นคว้าบัลลังก์ได้เจอจะใคร you dance
คือรู้สึกว่าพันธุ์อะ
break
สวยขึ้นมากจริงๆก็สวยอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่า
If it's
ช่วงนี้สวยขึ้นมาก
your soul,
คนนี้ เขา top form อยู่แล้ว
alone.
อืมโหฮานุช
เคยตรงกับคำที่ว่าเคยชั่วรักต้องมีน้ำตาแต่วันนี้ฉันก็ยีดราม่าจริงไม่ต้องปิดเป็นพลังของผู้หญิง Let it burn, let it break the break ฉัน you're ready blink หัวใจจะมาแต่ไม่จริง Cause queen don't make me rain ชูมันขึ้นฟ้าแล้วจะใส่ดราม่าอะไรในใจให้เกินแรงกว่าแค่ใจเรายังพูดใครก็อยู่จังหวะนี้
โห เฮน่าสวยอะ
อย่าไป
เฮน่าสวย
ดราม่าเต้นตามซาซาให้มันบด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 บังน้ำตา
เออ มาเธอของพวกเรา
อย่าไปแค่ว่าใคร
กล้วยก็เป็นคนหนึ่งที่สวยขึ้นมากนะเนี่ย
เยียวยาซ้ายขวายกหัวและหมุนตัว
สวยอะคือด้วย คือจริงๆกล้วยสวยอยู่แล้วแหละ แต่ว่ายิ่งแบบ พอเรื่องหุ่นดีขึ้นแล้วแบบโครงหน้าอะไรชัดขึ้นแล้วสวยขึ้นมาก
มาเต้นตามซาซาให้บีทมันบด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 บังน้ำตา อย่าไปแค่ว่าใครจะว่าคิดว่าเยียวยาซ้ายขวายกหัว
เออ เออเซนไม่แน่ใจว่าได้ center ไหมแต่ว่า ยืนกลางเป็น center เลยพี่โยโจลิน เลิศนะว่าไม่ได้เอาจริงๆเลิศมาก คือสไตล์อะเป็นอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว ซึ่ง4EVE อะคือเป็นวงบุกเบิกในสไตล์อะไรใหม่ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการเบิกทางเรา คือดนตรีอะมันไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วการที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆ คือสิ่งที่ดีของวงการ T-Pop แล้ว4EVE เป็นวงที่แบบ สานสัมพันธ์นั้นต่อที่จะแบบเริ่มในดนตรีใหม่ๆ ที่แบบ วงอื่นๆยังไม่เคย แล้วแบบเป็นทางบุกเบิกให้กับวงการ T-Pop อีกทีนึง ก็รู้สึกว่ามันคือข้อดีไม่ใช่เหรอ อยากได้สไตล์ที่คุณต้องการ คุณก็ไปฟังเพลงเก่า แต่มันก็แล้วแต่ taste แต่ละคน taste แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่นี้สำหรับเราเองเรารู้สึกว่า คือเราชอบการพัฒนาที่ดีสำหรับตัว 4EVE เอง ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะคะทุกคน กดไลค์คลิปนี้ก็กดติดตามด้วย ก็ลาไปก่อนกับช่อง naya_lilly สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย